การนอนไม่หลับมันมีผลยังไงต่อสุขภาพ มีมหาศาลเลยครับ ทั้งเรื่องความทรงจำนะครับที่จะถดถอยนะครับ สมองนะครับ เรื่องการที่ตัวภูมิต้านทานของเราจะตกลงนะครับนี่ต่อมน้ำเหลืองเนาะแล้วก็ตับอ่อนนะครับ การเป็นโรคเบาหวานนะครับสูญเสียกล้ามเนื้อเพิ่มไขมันเป็นโรคหัวใจ แล้วก็อื่นๆนะครับโกรทฮอร์โมนลดลงอะไรเงี้ยพวกนี้เรารู้อยู่แล้ว แต่สิ่งที่เราอาจจะไม่รู้เนี่ยคือว่าแค่เราอดนอนนะครับ เพียงแป๊บเดียวเท่านั้นนะฮะเราก็จะเหมือนคนที่ดื่มแอลกอฮอล์นะครับเวลาเหมือนเวลาเราเป่าแอลกอฮอล์คือเขาพบเลยนะฮะว่าคนที่อดนอนเนี่ยนะครับแค่อันนี้ผมกำลังอ่านงานวิจัยให้ให้ฟังนะฮะสิบแปดชั่วโมงเนี่ยนะครับมันเท่ากับการที่เรามีเหมือนกับมีแอลกอฮอล์ในเลือดเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือเป็น limit แล้วนะครับเกินเนี้ยขับรถผิดกฎหมายแล้วฮะพูดง่ายๆคือถ้าเราอดนอนสิบแปดชั่วโมงนะครับขึ้นไปแล้วเรายังไม่ยอมนอนอีกจนถึงแบบยี่สิบชั่วโมงยี่สิบพูดง่ายๆว่าอดนอนทั้งวันเอาโต้รุ่งอะนะฮะวันรุ่งขึ้นเนี่ยเราขับรถเหมือนคนที่ถ้าเป่าไอ้ตัวนั้นอ่ะก็คืออ่าโดนปรับหรือเข้าคุกอะครับ